สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพูดจาภาษาคนบ้าบอลหลังทีมชาติไทยบุกไปเสมอเวียดนามสองประตูต่อสองโดยเกมนี้ต้องยอมรับใจของมาโน่โพลกิ้งโดยโรเตชันผู้เล่นถึงสามตำแหน่งโดยเกมนี้ไทยเรามาในระบบ สาม ห้า สอง เริ่มเกมช่วงสิบนาทีแรกเป็นเวียดนามเป็นฝ่ายกดทีมชาติไทย เวียดนามมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ยี่สิบสี่จากกองหน้าตัวอันตรายอย่างเหงียนเตียนลิน หลังจากนั้นไทยก็ตั้งเกมได้และมีโอกาสตีเสมอจากลูกฟรีคิกของธีราทรบุญมาทัน เกมนี้โกอุ้มเล่นดีจริงๆเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมชาติไทยถ้าไทยได้แชมป์รายการนี้โกอุ้มไม่น่าจะพลาดรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์หลังจากนั้นไทยก็ตั้งเกมได้และมีโอกาสที่จะตีเสมอจบครึ่งแรกไทยตามหลังเวียดนามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เริ่มเกมครึ่งหลังมาได้แค่สามนาทีไทยก็ตีเสมอจากการวางบอลยาวของธีราทรบุญมาทันมาให้ปรเมศ อาจวิไลยิงแสกหน้าด่างวันลำเข้าไปไทยตีเสมอเวียดนามเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากตีเสมอเวียดนามรูปเกมของไทยก็ดูดีกว่าเวียดนามและมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่หกสิบสามจากการแทงบอลยาวทะลุช่องของธีราทรมาให้สารัช สารัชยิงผ่านมือด่างวันลำเข้าไปไทยขึ้นนำเวียดนามสองประตูต่อหนึ่งหลังจากขึ้นนำเวียดนาม สองหนึ่ง รูปเกมของไทยก็ดูเหนือกว่าเวียดนามชัดเจน สิบห้านาทีสุดท้ายจะหมดเวลาไทยยังนำเวียดนามอยู่สองประตูต่อหนึ่งไม่รู้ว่ามาโน่โพกิ้งเขาคิดยังไงมาซื้อเกมรับโดยเปลี่ยนกองหน้าอย่างอดิศักดิ์ไกรษรออกและเอาปีกซ้ายอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาลงมาแทนไม่มีอดิศักดิ์ไกรษรแล้วทำให้แดนหน้าเก็บบอลไม่ได้ และแล้วทีมชาติไทยก็ถูกตีเสมอจากการยิงของวูไตตันในนาทีที่แปดสิบแปด หลังจากที่โดนตีเสมอไทยก็มีโอกาสขึ้นนำเวียดนามอีกครั้งจากการหลุดเดี่ยวของเอกนิษฐ์ปัญญาแต่ยิงไม่ผ่านมือของด่างวันลำ ทำให้จบเกมไทยบุกไปเสมอเวียดนามแบบน่าชนะสองประตูต่อสอง เกมนี้ความคิดเห็นส่วนตัวสิบเอ็ดตัวจริงแดนกลางกับแดนหน้าเล่นดีแทบทุกคน ส่วนแนวรับก็มีแค่สัสลักษณ์ไหประโคนที่ต้องปรับปรุงส่วนตัวแล้วมองว่าไม่มีเกมไหนที่เขาเล่นดีเลยสำหรับสัสลักษณ์ไหประโคนส่วนกำพลพลาดจังหวะเดียวคือพลาดจังหวะที่ออกมาตัดบอลลูกเตะมุมก่อนที่ทีมจะเสียประตู และอีกคนที่ต้องปรับปรุงคือเอกนิษฐ์ปัญญาเหมือนเขาขาดความมั่นใจในการทำประตู ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะกลับมาเอาชนะได้ในเกมที่สองถึงแม้เกมนี้จะไม่เสียหายอะไรแต่แค่เสียดายที่โดนตีเสมอช่วงท้ายเกม เกมนัดหน้าถึงแม้ไทยจะได้เปรียบเวียดนามเล็กน้อยแต่ห้ามประมาทเด็ดขาดอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ